สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคขับปลาคือเก่าล่ะค่ะหนาวมาเล็บเห็ดมาค่ะมา เลยกับพอเลย
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม
ถือเลยบริลา
บ่ครับบ่ลีลาดอกครับ อาจักสิลีลาไปเฮ็ดอีหยังแม่เก็บเห็ดซื่อๆ
พี่ดอกตูม
นั่น เก็บมาเล่มครับมื้อนี้เล่มเด้อ ย้ำอีกครั้งว่าเล่ม
สิผ่านไปไหนบ่บุ
ครับ เอาไปหลายแล้วเดิเราเห็ดมันบานหมดแล้ว
เมียน
ดอกตูมครับ นี่
โอ้ยตัดกับบ่เข้า ดอกนึงพี่น้อง
เห็ดไข่ขาวครับ เริ่มต้นคลิปมากกับเห็ดไข่ขาวล้วนๆเลยพี่น้อง เอาพออีกแล้วพี่น้องอากาศเย็นอยู่เด้อครับมื้อเช้านี้ ตอนนี้ก็ยังแน่ๆอยู่
หนาว
มันลม
ขับรถมาก็หนาวแล้วก็ใส่เสื้อ
แม่นครับ รักษาสุขภาพกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
แขนยาว ใส่เสื้อกันหนาวมาแล้วก็ถอดออก พี่
ใส่
นี่ ดอกนึง
ผมเห็นไว้3ดอก
นะ
มีแต่ดอกบักสุดๆเลย
โอ้
เห็ดไข่ขาวครับ
ไข่ขาว
ผมเห็นไว้3ดอกมาเมืองพี่น้องมานี่
อลังการอีหลีสี่ หาก็ตัวที่เขาบอกมา
นะ4ดอกครับ มีแต่ดอกเป่งๆเลย นี่อันนี้บ่เท่าไหร่นี่พี่น้อง ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งไว้อยู่ ดอกงามๆนี่ เอา รับชมกันต่อเนื่องเลยครับ ไปเลย
มา
หนาวๆรีแลกซ์แน่ล่ะพี่น้องฟ้อนแน่จักหน่อย นี่ดอกนี่ม่อนลิงคิงเลยพี่น้องบ่แตกบ่แหง
ไว้
เอาเก็บครับมันนี่ ยี่มานี่
สอง
นี่ครับ
สาม ที่บวีพอไว้
อีมานี่ ดอกนี่ใหญ่กว่าหมู่แม่นบ่ปะ ใหญ่กว่าหมู่ครับดอกนี่ งามแห้งพี่น้อง
โอ้
4ดอก5ดอกนี่ ปนอิ่มเหมือนเฮือน เอาเครือไม้ออกให้ได้ปังวะ
เอา ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
พ่อ เอาเก็บเลยครับมันนี่
ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคันแม่นซะ
เอาภาพนิ่งเรียบร้อยแล้ว สุดยอด นี่
โอ้ย ขาวจั๊วะ
มีหนังเห็ดไข่นะ
แสงนี่เฮ็ดขอน
โอ้เดี๋ยว
อันนี้
มันแก่ยังเหรอ
บ่น่ะอุ้ยอุ้ยนั่น
นะ โอ้จับคอนขึ้นกันนะให้พี่น้องมึง นี่
เอาของนี้ไปเฮือน
โอ้ยบ่ได้เอาไปหน้ามันหลายอย่างหลายแนวทั้งเสือกันหนาว
ลูกเสือกันหนาวตกสองตัว
เอาแต่ดอกเห็ดนั่นล่ะพี่น้องอ่อนดีอยู่ไข่อยู่ แกงได้อยู่
ทุกอย่าง
โอ้บ่ต้องตัดจำปานนั้นเลยดอก ขามันบ่แม่นหวานบ่หยาบนี่หยาบแน่อยู่ดิหั่นแก่จักหน่อยนี่ อือหือ
เสียดาย โอ้ยเมื่อคืนแกงเสียบจนว่า
บ่ได้
บ่ได้อิหยัง
บ่ได้อิหยังวะ บ่ได้เอิ้นพวกตาด้วยเอิ้นพวกยายๆมากินน้ำพี่น้องมันค่ำ
แม่นดอกมันน้อยถ้วยเดียว
แม่นเสียดาย
เราก็แกงกินพอลาวคือกันยาย
ว่าสิแบ่งให้ยายเลิศนั่นแหละแต่ว่ายายเราก็แกงคือกันก็เลยบ่ได้แบ่งครับ สองดอกครับ
ขาว
โอ้รู้สึกว่าสิมีแต่เห็ดไข่ขาวเลยดินี่
มื้อนี้ประเดิมของขาว ใจสาวเจ้ยอยากได้เห็ดขอนเห็ดบด
บ่เก็บติ ได้บ่
เอาเลย
เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วมาเอาสองดอกนี่มัน
เอา เก็บไว้ก่อน
มาเอาสองดอกนี่มาเอาสองดอกนี่
ปาด
นี่ครับเอาไม้ออกให้ผมเนี่ย
ตัดตัดตัด
ค่อยๆ เย็นๆ ไม่ออก เอาเก็บครับ เห็ดไข่ขาวอีกแล้วครับ
เห็ดบด
เน้นๆเลยพี่น้อง
เห็ดบดแกงใส่บักบัวบักแกงใส่ปลาคอหน่อยคือตาเพ่งไซตาเพ่งสายเลาะแหม
เราแกงมันบ่เข้านะ
ข้าวว่ะเขาเดียวเบิด
นะ
เออ ญาติเราสูตรเขาเดียวเป๊ะ
แม่นบ่โอ้ยแล้วเอาหยังสดเข้าเดียวแปลนแล้ว บ่แม่นทัพพี่ติเฮาก็บวยสด
อยากคิดแบบนั้นนะ
ก็สิสดใส่ ก็สิสดโพดสดโพดโพดเด้อข้าวเดียวแปลนว่านี่แหม มันฮ้อนก็สิบ่เป่าแหม ยายอาจก็ได้
ที่ลึกเลย
เอาเก็บเลยอู้สิหมุนไปไหนนำบ่ล่ะเฮ้ย
ของทำหลวงพ่อ
เดี๋ยว เปลี่ยนมุมกล้องให้พี่น้องในเมืองผมเห็นอีกสองดอกครับอยู่ใกล้ๆกันนี่ละ
เดี๋ยวนี่ดอกตูมนี่
ใส่ เอางัดขึ้นมา ใส่ละ
นี่
โอ้สิไปเอาสองดอกนั่น เห็นยัง เอาดอกใดก่อนดอกไหนเอาดอกไหนก่อน
นี่เห็ดไข่ขาวล้วนๆเลยวันนี้
ไข่ขาวล้วนๆเลยครับ
หอม อย่างคน
นี่ มันดีอย่างหนึ่งเห็ดไข่ขาวนี่มันดอกใหญ่แล้วก็มันหนา ปริมาณก็สิได้หลายพี่น้อง
นิ้วเขาดิเขาไปที่เขาอยู่ออกมาแล้วอยากคิดปน
ไปดอกที่สามต่อ
ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
นะ
ข้างหลังข้างหลัง
นี่ ข้างขาว
โอ้ยต้นนี้ยังวะมันน้ำเกลี้ยงบ่
โอ้น้ำยังก็สร้างเถอะ
นี่ตกใจอยู่ดิ
ทุยทุยทุย มึงกินกูกูกินมึง จังสีหอมค่ะ
จังสีหอมครับกินได้เด้อพี่น้องนี่แบบนี้ก็ได้นี่ ไม่เป็นไรครับนอกจากว่าสิเป็นนั่น เป็นล่าขึ้นใยแมงมุมนั่นจังสิบ่เอา
ไปล้างดีๆเด้อนี่
แม่น
เฮ็ดแกงบัดนี้
นี่เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยพี่น้อง ถือว่าเป็นโฆษณาคั่น <laughs>
เห็ดแดงเห็ดแกงใส่กันกับเห็ดขอน
พุ่นอีกดอกหนึ่งอยู่ทางในพุ่น
เดี๋ยวก่อน โอ้ ขาว
ล้วนๆเลยเนาะ
ขาว
นี่ไข่ขาวล้วนๆครับมื้อนี้ นี่
โอ้ยแข็งดิ
เอาดอกตูม
เขาเห็นไหวอยู่สองดอก
ติ ไปทันไปเอา
ว่าท่านได้หาดี อันนี้เห็ดดิน
นะ
เออปุ่นเห็ดไข่ เห็นเพิ่มเป็นสามล่ะ
อ๋อ
โอ้มื้อนี้
ที่ใส่อยู่ข้างโพ้นพุ่นนะ
ทูหลังข้างหลัง
เออเห็นแล้ว
นี่ก็เห็ดไข่ขาว
เนาะ ล้วนๆเลย
นี่แหละที่เห็นไว้ ดอกบ่ใหญ่แต่ก็แข็ง
โอ้ดอกบ่ใหญ่แต่คุณภาพนี่สุดยอดเด้นี่
แม่นคุณภาพคับจอ
นี่ดอกนึงครับพี่น้อง ดอกนี้แตกและแหงอยู่ เห็ดไข่ขาว
อันนี้เห็ดไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวครับมันนี่พี่น้อง
โอ้แข็งปุกลุก
พอของดีอีกแล้วพี่น้อง บักกอกครับ บักกอกเกิดอยู่น้ำปลานี่แซ่บ
ใส่ก่ออีกุ้ง
กุ้งอยู่ไสหรอ
กุ้งทะเลก็ได้ เหลือกเอาเลยเต็มเลย
ใส่โซนเสือเลย หลายครับเลือกเอาหน่วยงามๆ
เต็มเลยอุ้ยถึงกับต้น
ตูมเห็ดไข่เขียวครับ เดี๋ยว เอา เกิดอยู่เงาไม้นี่แหละพี่น้อง ป๊าด
ขา
ขาอวบขาใหญ่เนาะ
โอ้
สุดยอด
มาหา ดอกที่หน้าที่ที่หากลัวหมู่วาน แม่บ่เห็นอีหลี ไข่เขียวหาอีกมื้อนี้มื้ออื่นก็หยุดแล้วค่ะพี่น้องอีหลี
หยุดจังได๋
เป็นหยัง
โทรนัดกันกับตาเพ่งอยู่
อุ้ยตีเออเนาะแม่น
อุ้ย จังซี่ว่า
หลง
วันหลังเฮาจะว่าหยุดมันบ่คือ
นี่ว่าจังได
ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ ข้างทางอีกแล้วครับ เห็ดบ่ค่อยแตกบ่ค่อยแห้งแล้วพี่น้อง
ดอกไปก็ตูมแม่กูกับบ้านแม่ล่ะ
ตูมแล้วก็สิมันตูมอีกเนาะหรือว่ามันบานจักเทื่อแหม เก็บเอา
เจอขวัญ
มึงดีๆเด้อมื้อนี้หาลืมอีกลืมมื้อนี้บ่ได้มาง่ายเด้อมื้อนี้
ปีหน้าติ
บ่แน่ครับ ก็สิพยายามหาให้ได้หลายที่สุดล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ แต่บ่รู้ว่าสิส่ำใดนะ ตุ่มนี่ก็งามเด้นี่ บ่ถูกเอาโอเค
ได้หลายปานใดเนาะนี่ปะทะคนหลายคักมื้อนี้
<laughs> ก็ธรรมดาล่ะครับมีคนมาหาคือกัน บ่แม่นว่ามีแต่เฮาเนาะ
นี่
เอาไว้ลูกเพียง
บ่แล้วมันแข็งปานนี้ล่ะ เฮ็ดห่อลมโกรกแตกกระจาย
ถูกลม
งั้น
เหลืองทองดีพี่น้องงามอลาม ดอกตูมครับ นี่ดอกบานนี่ นี่ครับอีกดอกหนึงพี่น้อง
หายากแล้ว
ตูมงามๆครับตูมงามๆ
หายากแล้ว
เริ่มย่างนานๆที่พอดอกหนึ่งพี่น้องเริ่มแล้ว สองดอกครับอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาออกดีๆกันนะ
โอ้
ขอ สองดอกนี่ขอ เอาได้แล้วครับ ถ่ายรูปเก็บภาพนิ่งไว้พี่น้อง
ไปนอนฝันคือเก่า
ก็เครื่องกระต้าอยู่ดอกครับก็ไข่แน่อยู่
เล็มเล็ม
ข้างทางอีกแล้ว ดอกไงปะ
บ่ เหลือส่ำนี้ละมั้ง กลุ่ม7ดอกมื้อว่า
ดอกตูมหน่อยพี่น้อง ดอกนี้งามอยู่พี่น้อง
ฮะ โคตรของเครือยังถ่ายอยู่
เสร็จแล้วเห็นแบบ
นี่มันแบบ
บ่แม่น
ตกเหลื่อม โอ้ โอ้ โอ้ย
เรียบร้อย
มีดบ่ว่าง เดี๋ยวออกเป็นปุ่มเป็นงอนเดี๋ยวนี้เริ่มห่างแล้วก็จังว่าแหละ ขนมา 3-4 มื้อละ
คนเอาไปหลายแล้วเด้ สิพ้อเห็ดไข่ขาวอยู่บ่น้อนี่เนาะ เฮ้ย มามึงนี่
สิ่งที่ตามหา อยากเก็บ
อือหือถือเห็ดหมุนมัด อือหือ เห็ดบดครับ
อันนี้เป็นกระด้างก็สิเอาคือเก่าแช่น้ำ
บ่เอาดอกบ่เอา
บ่ สิมัด แช่น้ำต้มได้อยู่
หลายครับพุ่นเดี๋ยวผมสาดกล้องให้มึง พุ่น ลาดฟาดเลย
โอ้
เอา
ย สิ่งที่ตามหาเก่งใส่ปลาคอหน่อยเก่งใส่ปลาบวก
อืม เออ
นี่ได้จังซี่
เอเล่
หน่อยก็จงบ่ได้เลย บ่ใหญ่ไปใหญ่มาซ้ำนี่นี่เอาได้เลย นี่ แต่ จีกแกงก็ยังจีกโอ้ เอาแต่สีย่าง มาล่อมมาก่อย นี่แหละสิ่งที่ตามหาช่วงเดือนพฤศจิกา กรุบกรุบกรอบกรอบ โอ้
ได้แกงพอดีพอดีเลย
ถุงมือก่อน ถุงมือสอดเข้าไป
อ๋อช็อตนี่ชมกันมันยาวๆเลยพี่น้อง
เดี๋ยวโอ้อยู่ใต้ค้อนก็มี
โอ้ย
งามเนาะเอื้อนงาม
งามงาม
โอ้
อ่อนๆเลยครับ
อ่อนๆเลย
สิแก่แน่แต่เอาช่วงแรกว่าหั่นละ5-6 ดอกนั่น
หากว่ามันบ่ออกอีกอันที่แกนั่นมันเป็นรุ่นเก่าเลยนั่น
ออกก่อน
รุ่น โอ้ย แต่อยากได้เต็มตานะ เมื่อเงินเลย เอ้ย มันเลยพี่น้อง
ดึงเอาดึงเอาบ่ต้องย่านดอกมันมุนพี่น้องมันบ่มีมุนเลย ดึงเอาดึงเอาเลย ดึงยากบ่
งานขึ้นได้ก็ดึงได้ โอเคมา
หอบ เทจาก เห็ดบดเกือบเต็มตา ได้อีกหมู่หนึ่งซ้ำกันนี่เต็มอีหลีพี่น้อง เบิดยัง
ได้แล้วมั้ง
เอาไปรุ่นต่อมันนี่
รุ่นต่อหาค้อนใหม่
ช่วงนี้ก็เห็ดบดแล้วครับกำลังออกเลย สองดอกพุ่นนะพี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ย
ไข่ขาว
โอ้ งาม
โอ้ยปวกเริ่มกินขาละ
ออกใส่กลางแดดเลย
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เริ่มอืดลอยล้อแล้วล่ะพี่น้อง
ห่วย
ดอกนี้ทรงงามอยู่
มาแต่สิคือบ่เอาไปนอนผัน
ฮะได้หลายดอกแล้วเด้
บ่ อยากได้คู่นี่
เดี๋ยว
โอ้มือปุ่มๆก็กดก็บ่ถือ
เอา
นี่ ดอกหนึ่ง
ใส่เลย กัด หมันอยู่หรอครับ
สรุปหมานอยู่ซ้ำนี่ก็ได้
มา
นี่ก็เปลี่ยนก่อน
นี่ เอ้ยอืดแล้วพี่น้องมือนี่ มืออื่นจักสิเป็นจังไดเด้อนี่
มื้ออื่นว่าสิไป ทางใหม่ พอเห็นแต่ดอกงามๆโอ้ย
ตูมนี่งามครับ ปาดโถ สุดยอด แจ่ม
เอ้ยงามเนาะ
อันนี้ก็งามคือกัน
โอ้ย
โอ้ยนวลนองตองเลยพี่น้อง
เนาะโอ้ยใส่กิ๊ก
นี่อีกตูมหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันครับ อันนี้มีตำหนิจักหน่อย แต่ราคาก็บ่ตกดอกครับ
ตามล่าหาเห็ดขอน
เปิดดอกเลย นี่ครับอีกดอกหนึ่ง เอา โอ้ดอกตูมพี่น้อง นะ ก็สิย่างเมื่อยแหน่จักหน่อยพี่น้องมื้อนี้
นี่เลยเนาะ
<laughs>
ไม่เหินล่ะ ไข่ขาว ทางออกอีกเช่นเคย
ตูมเห็ดไข่ขาวครับ
โอ้ย
ปา
ขา
ดโถ
เป็นหมู่บ้านคือบ่เห็น
ปาดมื้อนี้จน แม่นมันมีน้ำบ่ล่ะเห็ดนั่น
บ่มี โอ้ยแห้งจน
<laughs>
เหี่ยว โอ้ เอาอยู่ตินี่
มันเป็นหยัง
มันเหี่ยว
มันเหี่ยวก็บ่ต้องเอาปล่อยไว้นี่แหละ
นี่แหละมาสิบอก เห็ดไข่ มันเหี่ยวจังสิ มันสิกินได้อยู่ติมันคือแบบว่าเขาว่าให้ตากแดด
หันมันเหี่ยวหลายมันเอาไปบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ายามล้าง
มันบ่เหลืออีหยังแล้ว
เพราะถ้าเฮาไปล้างนี่มันสิผุเปื่อยออกไปเลย
มันบ่มีกิน
แม่นครับมันบ่คือเห็ดชนิดอื่นเห็ดไข่นี่เห็ดไข่ถ้าตากแห้งถ้าแห้งแล้วนี่ เอาไปล้างน้ำแช่น้ำนี่เปื่อยเลยครับผุเลยผุไปเลย
พอแล้ว สำนี้แหละค่ะพี่น้องมานเติบอยู่เกือบเต็มตาอยู่เด้อค่ะเด้อ จบคลิปไปเพียงสำนี้แหละค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ เมื่อนี้ได้เห็ดลม คือเห็ดบด ภาคเหนือเพิ่นเอิ้นเห็ดลม หูจักบ่
หูอยู่ครับ
เอ้ย
ภาคใต้ เพิ่นเอิ้นอีหยังวะเห็ดอันอีหยังเด้อ
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกๆการติดตามครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ความสุขจงมีแก่เจ้าครับ